จองด่วนวันนี้มาเอาใจวัยรุ่น จี เค ตัว Minor Change ด้วยนะครับผมผ่อนถูกๆ สบายๆ ดอกเบี้ยไม่แพง เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันกับพระสุขเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เต็นท์เก้วนงกลการรถบ้านมือสองโคราชนะครับผมก็วันนี้พระสุได้รถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันเป็นรถบ้านๆนะครับผมกุญแจครบสองดอกสีขาวเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อเข้าศูนย์ตลอดและที่สำคัญไมล์น้อยด้วยนะครับผมกับเจ้า Honda Jazz GK ตัว V นะครับผมปีโมเดล สองพันสิบแปด เลยเป็นตัว Minor Change ด้วยตัวนี้ก็คือหล่อเหลาเอาการอะวัยลงวัยรุ่นนี่ต้องตาต้องใจกันเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูของค่าย Honda ที่มีความคลาสสิกหากันให้ควักเลยนะฮะเหมือนกู่สามโกแฮะไม่ใช่นะครับก็สภาพดีๆแบบนี้รถบ้านมือเดียวแบบนี้ก็น่าใช้อยู่นะเดี๋ยวไปชมรายละเอียดกันต่อเลยนะฮะไปที่ด้านหน้านะครับผมคันนี้สีขาวเดิมก็อย่างที่บอกไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะฮะสีสันสีผิวพรรณผมให้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวขัดเคลือบสีให้ตัวนี้จะได้กระจังหน้า Minor Change มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโคมไฟคู่หน้ายังใสไฟด้านหน้าเปลี่ยนเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาให้ด้วยนะฮะสายวัยรุ่นชอบๆกันเลยแล้วก็ก็จะมีสีดำ piano black ตัดสลับกับโครเมียมค่อนข้างสวยนะครับแจ๊สเนี่ยผมบอกเลยไม่ว่าจะ generation ไหน มันดูมีของอะท่านผู้ชมแต่งสวยแต่งง่ายของแต่งเยอะแล้ว fitment รูปทรงนะฮะ แต่งแต่งให้อะแต่งขึ้นอะเอางี้ดีกว่าแล้วที่สำคัญที่เขาหาใช้กันเพราะว่าภายในค่อนข้างกว้างมากแล้วก็สามารถพับเบาะ เก้าสิบ องศาด้วยคันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันต่อเลยนะฮะรันกันยาวๆนะครับผมตัวนี้จะได้ล้อแม็กแต่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าพี่จ๋าเป็นล้อแม็กแต่งสีดำเงานะฮะสีดำ piano black เนี่ยตัดสลับกับสีขาวตัดสลับกับกระจกมองข้างนะครับผมที่จะเป็นสีดำ piano black แบบนี้ไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับผมอยู่ที่ body ตัวรถนะฮะส่วน body ตัวรถด้านข้างให้ดูกับตาเลย สันตรงนะฮะไม่มีการถอดแกะขยับตั้งประตูใดๆตัวนี้เป็นกุญแจ keyless แล้วนะฮะมีสองดอกนะครับสามารถเปิดปิดที่ด้ามจับได้เลยเป็นปุ่มสตาร์ทด้วยคันนี้ก็ใช้กันง่ายๆนะฮะผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดีถ้าดูด้านข้างมันจะ ช็อตๆนะฮะมันจะดู สั้นๆน่ารักน่ารักแต่ว่าความสวยของเขาเนี่ยมันได้เนี่ยสันคมนะครับสันด้านบนคือมันดูเหลี่ยมมันดูเหลี่ยมมันดูสันจะมันจะไม่มนเกินไปถ้าก่อนเนี่ยเนี่ยมันจะมนมนเนาะ G จี อี อ่ะ จี อี มันจะมนมนพอมาเป็น จี เค เนี่ยเขาก็เพิ่มเหลี่ยมเพิ่มสันขึ้นมาแล้วตัวนี้ได้ชุดแต่งนะครับ รอบคันสีดำตัดกับสีขาวสวยมากๆเลยอ่ะไปเดี๋ยวเราไปด้านหลังกันต่อสะพงสะโพกเดิมสีผิวบางอ่ะด้านหลังด้านบนนะครับผมก็จะมีสปอยเลอร์มาให้เป็นสีดำ piano black ตัดสลับกับกันชนด้านท้ายที่เป็นสีดำ piano black เช่นเดียวกันด้านหลังนะก็จะมีโครเมียมตัดผ่านนะครับผมมีเซ็นเซอร์ให้มีกันชนหลังให้แล้วก็ไฟเบรกจุดที่สามอยู่ด้านบนทีนี้แจ๊สเนี่ยก็เปิดท้ายง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะฟ้าเบาๆผู้หญิงก็เปิดได้ผู้ชายก็เปิดดีนะครับน็อตท้ายเดิมนะฮะไม่มีแกะขยับใดๆสันคมรอยอาร์คเดิมมาดูมาชมได้เลยนะครับผมสามารถใส่ของเก็บของวางของได้ค่อนข้างเยอะนี่ พับเบาะไปเลย ใครที่จะนอนในรถก็นอนได้เลยนะฮะอ่ะพับไป เห็นไหมท่านผู้ชม ภายในพับราบเก้าสิบองศา นอนก็ได้จะนั่งก็ดีหรือสายขนของสายแคมปิ้งได้หมดเลยกับรถเล็กๆแบบนี้ภายนอกดูเล็กข้างในไม่เล็กนะคะไปเดี๋ยวไปชมด้านในกันต่อเลย จี เค นะครับค่อนข้างกว้างนะตัวผมใหญ่ๆเนี่ยนั่งแบบสบายๆเลยตัวนี้นะครับได้เป็นเบาะหนังทั้งชุดเลยนะฮะไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นแล้วก็เบาะแก้มซ้ายขวาไม่มีล้มนะฮะสภาพดีมากๆพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่หน้าเนี่ยสภาพพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างสวยเลยคันนี้ไมล์เพียง แปดหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองในส่วนของพวกวิทยุเนี่ยฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม แต่สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับผมแอร์เป็นแอร์บิดนะครับยังไม่ใช่เป็นดิจิตอลเนาะแล้วก็เกียร์ออโต้กุญแจครบสองดอกนะครับผมภายในก็ค่อนข้างกว้างแจ๊ก็ไม่มีอะไรหรอกเป็นรถที่ใช้ง่ายๆสบายๆแล้วที่สำคัญเครื่องพันห้าประหยัดน้ำมันช่วงล่างดีด้วยนะฮะเดี๋ยวไปลองนั่งด้านหลังกันดูว่าจะนั่งจะนอนได้หรือเปล่าไปกัน ลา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 เอ้ย คุณผู้ชมครับก็อย่างที่ว่านะฮะ Honda Jazz ภายในเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางนะครับเนี่ยถ้าเกิดเราพับเบาะไปด้านหน้าเนี่ยนอนได้เลยหรือจะขนคงขนของก็ได้นะฮะในส่วนของเบาะด้านหลังก็สามารถพับง่ายๆแบบนี้ พับขึ้นมาแล้วก็อันนี้ เป็นเบาะหนังนะครับผม ดูมาเบาะหนังรายละเอียดชัดเจนด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่มีคนนั่งเลยท่านผู้ชมก็คือใช้กันแค่สองคนนะเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนี่แหละก็น่าใช้ใครกำลังหาแจ๊สอยู่ราคาไม่แพงผ่อนถูกๆดอกเบี้ยถูกๆต้องคันนี้เลยเดี๋ยวเราไปสรุปกันหน้าจอกันนะครับ อ่ะมาเปิดห้องเครื่องกันนะครับผมฝากระโปรง เบาๆมานะฮะ บอดี้สวยนะครับผมฝากระโปรงเดิมสวยไม่มีการแกะถอดขยับน็อตใดๆนะครับผมเป็นเครื่องพันห้า ไอ วี เทค นะฮะประหยัดน้ำมันช่วงล่างดีห้องเครื่องสะอาดสะอาดเราทำการสปงสปาทั้งภายนอกและภายในอบโอโซนให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาขออนุญาตสรุปนะครับผม Honda Jazz จี เค หนึ่งจุด ห้า วี ตัว ไมเนอร์เชน ปี สองพันสิบแปด นะฮะไม่เพียง แปดหมื่น โล รถมือเดียวกุญแจคมสองดอกใครกำลังหาอยู่ราคาเบาๆเพียง สี่แสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสำหรับลูกค้าเครดิตดี เดี๋ยวผมให้ค่างวด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยนะครับผมไป หก เดือน ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมสบายๆใครกำลังหา Honda Jazz อยู่โทรมาหาผมเลยนะฮะ ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พิสูจน์ด้วยเดี๋ยวจะมีรถสวยๆแบบนี้มาอีกนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ